สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอสอนใช้เมนูโควต้ายาเสพติด ของเจ้าหน้าที่สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ให้เจ้าหน้าที่ไปที่เมนูด้านซ้ายจากนั้นเลือกเมนูโควต้ายาเสพติด และเลือก ตัวเลือกสร้างรอบปุ่มสีเขียวด้านขวามือ เมื่อท่านเข้ามาในหน้าของการสร้างรอบแล้ว ระบบจะให้ท่านกรอกรอบปี และวันที่มติอกก.โดยตัวเลือกรอบปีจะมาจากเมนูสร้างรอบการเลื่อนเงินเดือนค่ะ เมื่อท่านกำหนดรอบปีและมติอกก.เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มสีเขียว เพิ่มรายชื่อข้าราชการผู้ที่มีสิทธิ์ได้โควต้ายาเสพติดค่ะ เมื่อท่านกดปุ่ม ท่านจะสามารถค้นหารายชื่อของข้าราชการผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับโควต้ายาเสพติดได้จากการเลือกเขต โรงเรียน หรือท่านสามารถค้นหาหมายเลขบัตรประชาชน หรือค้นหาชื่อหรือนามสกุลของข้าราชการครูที่ท่านสนใจ กรณีท่านค้นหาเจอแล้ว ท่านต้องการจะเลือกข้าราชการครูท่านดังกล่าว ให้เจ้าหน้าที่เลือกช่องว่างข้างหน้า เมื่อท่านเช็คช่องว่างข้างหน้าได้ครบถ้วนตามจำนวนของข้าราชการครูหรือรายชื่อข้าราชการครูที่ต้องการกำหนดโควต้ายาเสพติดแล้ว ให้ท่านกดปุ่มเพิ่มรายชื่อ เมื่อท่านทำการเพิ่มรายชื่อของข้าราชการครู ผู้ที่ได้รับโควต้ายาเสพติดเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านตรวจสอบรายชื่อข้าราชการดังกล่าวอีกครั้ง และให้ท่านกำหนดขั้นเงินเดือน ว่าข้าราชการครูท่านนั้นจะได้ขั้นเงินเดือนกี่ขั้น ไม่ว่าจะเป็นครึ่งขั้นหรือหนึ่งขั้น เมื่อท่านกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อน scroll bar ด้านล่างไปทางด้านขวามือค่ะ เมื่อท่านเลื่อน scroll bar มาทางด้านขวา ท่านจะพบกับช่องหมายเหตุ ท่านสามารถระบุหมายเหตุให้กับข้าราชการครูรายคนได้ กรณีที่ท่านไม่ต้องการให้ข้าราชการครูรายบุคคลท่านดังกล่าว ได้รับโควต้ายาเสพติด ท่านสามารถกดปุ่มรูปถังขยะเพื่อลบรายชื่อของข้าราชการครูท่านนั้นออก จากนั้นให้ท่านตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วน เมื่อข้อมูลถูกต้องครบถ้วน สมบูรณ์ ให้ท่านกดปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลที่ท่านจัดสรรโควต้ายาเสพติดนี้ เข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อท่านบันทึกข้อมูลแล้ว ระบบจะพาท่านกลับมายังหน้าแรก หน้าแสดงรายการรอบพิเศษโควต้าพิเศษ ท่านจะสามารถเห็นข้อมูลที่ท่านกรอกสำหรับการสร้างรอบโควต้ายาเสพติดเข้าไปได้ กรณีหากท่านต้องการดูรายละเอียด ให้ท่านกดปุ่มดู กรณีถ้าท่านต้องการแก้ไข ให้กดปุ่มแก้ไข กรณีถ้าท่านต้องการลบข้อมูลทั้งหมด ให้กดปุ่มลบ